มันก็ดีนะ
ดีนะ
เออดี
ดินฟางเปื่อยดี
เปื่อยดีตอนนี้โคนก็ยัง ลมเลยเนี่ย
อ๋อยังลมอยู่นะ
เออลมอยู่
ดินยังลมอยู่
ยังลมอยู่
แล้ว พันธุ์ข้าวตองแปดอะป้ามันงอกดีไหม
งอกดี
สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาอยู่ที่บ้านวังเจ้านะครับอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับมาติดตามผลงานนะครับสารย่อยสลายตอสั่งฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับแล้วก็พันธุ์ข้าวพันธุ์ตองแปดนะครับ
ค่ะ
จากที่หลังหมัก ย่อยสลายนะครับแล้วก็หว่านตองแปดลงไป มีฟาร์ม งอกงามประมาณไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับป้ากันป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จ้ะ
ป้าเป็นไงครับหลังหมักไอตัวย่อยสลาย
มันก็ดีนะ
ดีนะ
เออดี
ดินฟางเปื่อยดี
เปื่อยดีตอนนี้โคนก็ยัง ลมเลยเนี่ย
อ๋อยังลมอยู่นะ
เออลมอยู่
ดินยังลมอยู่
ยังลมอยู่
แล้ว พันธุ์ข้าวตองแปดอะป้ามันงอกดีไหม
งอกดี
แล้วตอนนี้กี่วันแล้วป้า
16
16 วัน
อ่า
ใส่ปุ๋ยไปแล้ว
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 อ่ะ เดี๋ยวชมข้าวกัน
ป้าเห็น ความแตกต่างเนี่ยกับพันธุ์ข้าวอื่นอันนี้มันโตดีไหม
นี่โตดีกว่า
โตดีฝ่า
เออ
ป้าว่ามันบางไหม
ถ้าชอบ
ป้าชอบอย่างนี้นะ
อืม
เดี๋ยวป้าดูสักอีกประมาณเดือนอ่ะป้าจะเห็นเลยว่าเขาจะแตกแน่นเลย ตัว JB เนี่ยเขาแตกกอดีนะครับ
แน่น
อืม
แตกกอดีแล้วก็แตก
ถ้าหนา
ทุกคน
กอใหญ่
กว่านี้ป้าไม่ชอบ
มันจะต้นเล็ก
คือกำลังสวยเนาะแบบนี้
ครับ
อืม
แล้วข้าวแบบเสมอทั้งแปลงเลยเนาะป้า
ก็ตอนนี้ดินเกลี้ยงเลยนะครับ
เราของป้าเนี่ยไม่มีที่ไม่มีว่างเลยนะเสมอเปรียบแล้วก็
ขึ้นหมดเลยนะ
ขึ้นหมดเลย
เดี๋ยวดูดิน
ครับ
เพราะว่า
ใกล้ๆทุกคน
เขาทำนาเพื่อนาดีด้วย
ครับครับ
คือดินสะอาดมาก
ครับ เสมอดี
เดินเสมอมาก
เพราะว่าเราได้ย่อยกำจัดข้าวดีดแล้วก็หญ้าวัชพืชไปก่อนแล้วนะคะทุกคน
อันนี้ก็ ครับก็ตอนคุมเลนก็ตัวเร่งรากขยายกอนะครับของป้าได้ใส่ลงไปตัวนี้นะครับ
เนี่ย
เร่งรากขยายกอ
ใส่สองครั้งแล้วนะ
ใส่2 ครั้งแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่าพอเขาได้รับฮอร์โมนตัวเนี้ยรากเขาจะยาวเลย ครับเป็นครั้งที่2 นะครับ
พรุ่งนี้ว่า
ซึ่งเขาจะหาอาหารได้ดี
พรุ่งนี้ฉีดยา
ใช่แล้วเขาจะแตกกอดีนะครับ
วันบรรลุสูบน้ำพรุ่งนี้ฉีดยาแล้วอีก 10 วันอีก 10วันหรือ11 วันใส่ปุ๋ยได้
ค่ะ เพราะเป็นฮอร์โมนอะมิโนบำรุงนะคะเร่งรากขยายกอ
เรา มาดูผลงานกันนะครับว่าหลังจากฉีดฮอร์โมนตัวเร่งรากขยายกอเนี่ยปฏิกิริยาของข้าวจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือข้าวจะแตกกอไว้นะครับอันนี้เนี่ยแตก
ตัวนี้คืออะมิโนเร่งรากขยายกอนะคะทุกคน
ครับผมเนี่ยอันนี้ก็แตกกอแล้วนะครับข้าวเพิ่งยังไม่ถึงเดือนนะครับเพิ่งประมาณ20 วันแตกกอแล้ว
ดูความเขียวงามนะคะทุกคนเขียวงามทั้งแปลง
ครับผม
เสมอกันทั้งแปลงเลยเนาะลุง หาดูรากกันดูรากกัน
แล้วก็รากยังไงนะครับ
ข้าวยังไม่ถึงเดือนนะคะ
ตัวนี้ จะช่วยเร่งรากนะครับดูรากออกรอบเลย
รากสวยมากเลยลุง
ครับผม
รากขาวรากยาวเนาะ แล้วรากใหญ่มากทุกคนดู
เนี่ยครับดูไม่มีรากฝอยนะครับ
ดูกันใกล้ๆเลย
รากออกรอบตัวนะครับเนี่ย
รากใหญ่อย่างนี้หาอาหารได้เก่งมากนะคะ
ใช่ ข้าวถึงได้โตไวนะครับนี่ข้าวยังไม่ถึงเดือนนะครับ
ใช่
ดูนะครับดูการแตกกอ
ค่ะ สุดยอดเลยโตไวโตเร็วแต่ก็ดี
แตกกอแล้วป้า
แตกไหม
แตกกอใหญ่แล้วเนี่ย3-4 ต้นแล้วบ้านเนี่ย
ล่ะ
ใช่ เจ้าของยังไม่รู้เลยนะครับว่าข้าวแตกกอแล้ว
ยัง
นี่ครับเนี่ย4 ต้นแล้ว
เออใช่นี่หว่า
สวยมาก
ใช่ไหมเนี่ย4 ต้นแล้ว
เออ
แล้วดูรากป้า รากยาวมาก
เออ
ครับ โตดี
ผลงานน่าประทับใจสุดๆ
ใช่ แตก4ต้นแล้วป้า3-4ต้น2ต้นแล้ว
1 ขวด 1 ลิตร ใช้ได้กี่ไร่คะลุง
ถ้าข้าว15วันขึ้นไปใช้ได้20ไร่
อืม
ถ้าใช้พร้อมยาคุมเลนตอนอายุข้าวไม่เกิน5วันใช้ได้40ไร่ต่อ1ลิตรนะครับ
ค่ะ โอ้โห
อันนี้คุ้มแบบสุดคุ้มเลยนะครับ
คุ้มสุดๆราคาแค่
ครับ
490 บาท
ครับผม
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะทุกคน
ครับ
ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาเลยนะคะ แล้วท่านจะได้ข้าวสวยๆแบบนี้ค่ะ
ต้นใหญ่มาก
ใช่ เป็นอีกหนึ่งผลงานนะคะ
แตกกอเยอะมาก
แปลงนี้ทั้งแปลงเลยค่ะทุกคน
ว่า
ยิ่งตกมาปลานี่แตก
ถ้าเราไม่หย่าน้ำเป็น
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ